สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถกระบะ4ประตูน่าใช้1คันนะครับมือเดียวป้ายแดงนะครับรุ่นนี้เป็น 2.5 EL Turbo นะครับ Nissan Navara ปี 2007 นะครับรถมือเดียวไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับรถสวยสภาพสมบูรณ์สุดๆครับชมเช็คดูได้นะครับอยู่ที่บางแคนะครับราคาสดนะครับ 229,000 บาทนะครับถ้าใครเน้นใช้งานเอาไปผ่อนนะครับ 4,000 บาทโดยประมาณนะครับ 6 ปีผ่อนยาวได้ครับลองชมดูนะครับรถสวยมากครับคันนี้จะทรงไว้เรียบร้อยงามๆแบบนี้นะครับหลังคามาพร้อมบันไดก็พร้อมครับยางใหม่ Bridgestone ครับขนาด 16 นะครับเช็คชมดูรถทดลองขับท่านจะตัดสินใจได้อย่างแน่นอนนะครับกับรถมือเดียวสภาพพร้อมใช้นะครับภายในระบบไฟฟ้านะครับนี่ครับด้านหลังนะครับหลังคาต่อเติมไว้ให้เรียบร้อยแจ้งโรงเล่มมีแอร์มาพร้อมสมบูรณ์นะครับด้านหลังนั่งได้เลยครับลอนกระบะงามๆนะครับไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับใช้งานแล้ว 210,000 กิโลเมตรนะครับสภาพนี้นะครับเอาเบาะนุ่มๆใส่เข้าไปน้องๆหนูๆนอนสบายเลยครับชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับสายไหนก็ได้ครับค้าขายท่องเที่ยวปิกนิกจัดได้จัดเลยครับเน้นใช้งานรถครอบครัว 2.5 เทอร์โบดีเซลนะครับตัวนี้เกียร์ 6 สปีดนะครับคลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับแล้วก็โทรอยู่นี่นะครับเบอร์โทรแล้วก็ลิงก์ไลน์ได้นะครับเบอร์นี้เลยดูรถทดลองขับที่บางแคนะครับแจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับรถสวยสภาพดีงาม ชมเช็คดูได้ครับจะสวยถูกใจสมาชิกกันหรือไม่นะครับอย่าลืมนะครับไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับคันนี้รับประกันเกียร์และเครื่องยนต์ให้1เดือนนะครับรถสวยครับไม่มีชนหนักเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างใช้งานได้ทันทีครับสีสันเงาแวบงับเงาฉ่ำนี่นะครับภายในระบบไฟฟ้านะครับตัวนี้กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าครบสมบูรณ์ลองชมดูได้มีแอร์แบ็กนะครับตัวนี้มี ABS ครับภายในสวยสะอาดนะครับใช้งาน 200,000 กว่าก็ถือว่าใช้ไม่มากไม่เยอะนะครับตั้งแต่ปี 2007 และดูแลสภาพมาได้ดีมากๆนะครับนี่นะครับสภาพโดยรวมนะครับเป็น4ประตูก็ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับราคานี้เน้นใช้งานคุ้มแน่นอนนะครับถ้าใครสนใจกระบะนะครับและเป็น4ประตูตัวนี้เป็น ดีเซลครับ6 สปีดก็น่าสนใจครับเป็นเทอร์โบด้วยครับขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับหวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจนะครับอย่างไรก็ตามนะครับจะพาเพื่อนพาช่างไปช่วยเช็คก็ได้นะครับจะได้มั่นใจอุ่นใจสบายใจนะครับยางดอกลึกใช้กันได้อีกยาวนี่ก็คุ้มแล้วครับไม่ต้องซื้อยางใหม่นะครับนี่นะครับสภาพภายในโดยรวมสวยครับหาไว้ใช้งานคุ้มหรือไม่ใช่หรือเปล่าสมาชิกตัดสินใจนะครับผมทำหน้าที่แล้วครับชี้เป้านำเสนอสมาชิกทำหน้าที่ตัดสินใจดูงบประมาณหรืออาจจะเตรียมเอกสารไปผ่อนก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจแต่ที่แน่นอนคือคันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงครับเช็คและคัดทุกระบบมาให้เรียบร้อยนะครับไปดูรถทดลองขับจะตัดสินใจได้ง่ายแน่นอนนะครับรถสวยสภาพดีๆแบบนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับหวังว่าคันนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ถูกใจสมาชิกนะครับเน้นโทรเจรจาได้เลยนะครับราคาดีงามสภาพยอดเยี่ยมนะครับปี 2007 นะครับเน้นใช้งานคุ้มหรือไม่ ลองคำนวณดูได้ครับ ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนก็ได้นะครับ ว่ารุ่นนี้เขาขายกันเท่าไหร่และค่ายอื่น ปีนี้เขาขายกันเท่าไหร่นะครับ แล้วท่านจะได้รถที่น่าใช้เอาไปใช้งานได้อย่างสมบูรณ์แบบครับคันนี้